มันเดินมาอันนั้นนั่นนั่นนั่นมันเดินมากิ้งเกือกหาแม่อ้อมเมื่อเช้าแม่อ้อมเล่นกับมันค่ะ มันเดินมากิ้งเกือกอันนั้นนั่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 น รถมาเดี๋ยวรถทับ รถมาลูก ต้องอุ้มหนีรถค่ะ ต้องอุ้มหนีรถโอ้แม่แม่แม่ นี่ไอตัวนี้ล่ะค่ะที่ติดใต้ท้องรถไปหล่นปักเนี่ยแหละค่ะไอตัวนี้ล่ะค่ะ เนี่ยไปไหนอีกล่ะเดี๋ยวได้หล่นลงมาอีกหรอกนู่น มีสองแม่มาเรียกแล้วเนี่ย เนี่ย รถมา นั่งรอแม่อ้อม นั่งรอค่ะ เห็นแม่อ้อมสะดุ้งหน่อยนึงนั่งรอ ไม่ได้นั่งแขไขอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็น ใจเย็นใจเย็น นางตัวดี คุณนายแขไข โอ้ล้างไม่ได้อันนั้นยังไม่ได้ล้าง ตายดียังไม่ล้างแล้วเนี่ยเดี๋ยวเปียก ดูนั่งอ้วนปุ๊ก แล้วก็ไอ้ดำใหญ่อยู่ในบ้านนี้ นี่นี่นี่อยู่ในบ้านเพื่อนแม่อ้อมนี่นี่ค่ะ เขาไปอยู่ในบ้านเขาบ้านเขาไม่มีใครอยู่ค่ะ ดีบ้านนี้เขาไม่ได้เหมือนบ้านนี้ไงเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ทางนี้ก็นั่งอยู่นี่ค่ะ สีทองไม่เห็น สีทองไปเหงาตรงนู้นแน่เลยแม่อ้อมว่านะ อืม นั่งเป๋อเหลอ นางนภาเอ๊ะไม่ใช่สินางแขไข <laughs> แม่อ้อมกลับแล้วล่ะค่ะ ตัวนี้นั่งเฝ้าแต่ไอตัวที่ขู่ฟ่อฟ่อฟ่ออยู่ใต้แล้วเดี๋ยวไม่รู้ว่าอยู่ไหน ไม่เห็นตัว <laughs> นี่ไม่ได้ทำอะไรได้นั่งเฉยๆไอ้นั่นก็ร้องเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอยู่ข้างใน <laughs> ตัวเองเข้ามาบ้านเขาเราบ้างในบ้านเขาไม่มีใครอยู่ไง <laughs> อันนี้คือเจ้าของบ้านค่ะ เจ้าของบ้านก็แบบงงๆหน่อยๆ เจ้าของบ้านงงนะเฮ้ยมันร้องทำไม เราไม่รู้ว่าตัวสีอะไรแล้วเนี่ย